สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการผสมเกสรนะครับ เป็น ฟักทองนะครับ ก็ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เป็นดอกตัวผู้นะครับ สังเกตนะครับว่าจะไม่มีลูกตรงนี้นะครับ ถ้าตัวผู้นะครับ ส่วนตัวเมียนะครับ ครับส่วนดอกตัวเมียนะครับ ก็จะเป็นอย่างแบบนี้นะครับ ก็จะมีลูกอยู่นะครับ นี่นะครับเป็นตัวเมียครับ ถ้า เราปล่อยไว้ไม่เอาดอกตัวผู้มาผสมนะครับ เขาก็จะ พอดอกหลุดแล้วเขาก็จะเน่านะครับ นี่ครับก็ลักษณะนี้ครับ ถ้าดอกเขาหลุดแล้วเขาก็จะเน่านะครับ วันนี้เรามาผสมเกสรกันนะครับ ง่าย ๆนะครับ ครับวิธีการผสมนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เราก็จะทำการ ตัดดอกออกมาเลยนะครับ เป็นดอกตัวผู้นะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ค่อยๆฉีกนะครับ อาจจะให้เกสรเขาหลุดนะครับ นี่ครับเหลือเกสรไว้นะครับ หลังจากที่เราได้เกสรมาแล้วนะครับ เราก็จะเอามา ใส่ไปข้างในเกสรตัวเมียนะครับ แบบนี้ครับ ใส่ถูๆนะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นการผสมนะครับดอกนะครับ ไม่ให้ ลูกฟักทองเราเน่านะครับเราก็ทำแบบนี้ทุกดอกนะครับ ดอกที่เป็นตัวเมียนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม